ลิ้นติดโปรแฟร์
ฮัลโหลสวัสดีค่ะแวะมาอีกแล้วคุณท็อปค่ะอาทิตย์นี้มาอีกแล้วค่ะวันนี้บอกอยากพาคุณท็อปไปเหมือนกันแต่เอาให้ชิมแค่2อย่าง3อย่าง4อย่าง5อย่างก่อน
สวัสดีค่ะ อุ้ยเอามา2อย่างแค่นี้ก็เรียกว่าเต็มคุณภาพแล้วซึ่งคุณก้องเนี่ยจัดตลาดเป็นลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญปี67นี้ค่ะ
ค่ะวันที่ 25 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมนี้เพียงแค่ 7 วันนะคะย้ำแค่ 7 วันชั้น G The Mall Life Store บางกะปิมาร้านแรกเลยคุณท็อปค่ะคุณท็อปร้านนี้คุณท็อปเก่งมากคุณท็อปร้านอะไรคะ
นี่เลยดีกว่า อันนี้เป็นร้านติ๋มปลาสลิดต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะคะดิฉันเป็นแฟนคลับประจำเข้ามาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่าจริงๆก็เป็นร้านเล็กๆอยู่ในตลาดนั่นแหละนะแต่คุณรู้ไหมเขาพัฒนาตัวเองมา30กว่าปีจนตอนนี้เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานนะมีอย.ด้วยก็เลยสามารถมีเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบของเด็ดๆซึ่งมีทั้งปลาสลิดปลาช่อนปลาดุกปลานิลทอดแดดเดียวเขาบอกว่าทำกันใหม่วันต่อวันเลยทีเดียวถ้านึกถึงความสะอาดปลอดภัยนะคะแล้วก็อร่อยต้องติ๋มปลาสลิดค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะคุณท็อปขาเป็นน้ำลำไยของบ้านลานตาลนะคะอันนี้เป็นเนื้อลำไยที่คัดมาเลยนะคะพันนะคะพวงทองบ้านแพ้วค่ะ
น้ำลำไย อุ้ยดูดีมากเลยอ่ะ
ให้คุณท็อปดูเลยนะคะเนี่ย
อร่อยมากเลยอ่ะ
คุณดูนี่คุณเดือนน้ำลำไย40 บาทต่อไปค่ะขนมตาลนะคะทำจากเนื้อตาลแท้ๆเลยหอมนุ่มอร่อยหวานน้อยนะคะพอดีคำเลยนะคะ
เดี๋ยว
อันนี้นะคะกล่อง60 บาทคุณท็อปร้านนี้หายากมากน้ำตาลโตนด ทำจากดอกตาลโตนดแท้ๆเลยนะคะ
ค่ะอันนี้100 บาทอันนี้200 บาทนะคะชาวแฟนคลับนะคะลิ้นติดโปรโกติดดาวของเราเราอย่าลืมเราอย่าพลาดต้องไปเจอคุณก้องที่งานลิ้นติดโปรแฟร์วันที่เท่าไหร่คะ
อ่ะ 25 เมษายนถึง 1 พฤษภานะคะเพียงแค่ 7 วันเท่านั้นนะคะย้ำแค่ 7 วันนะคะสินค้าในของเรานะคะทั้งหมดเลยราคาจับต้องได้และทำงานสดมีโปรทุกร้านชั้น G The Mall Life Store บางกะปิค่ะ
ค่ะ